อี พี สองนะครับดูกาแฟ นี่แหละครับดู บรรยากาศ feel ต่างประเทศของก็เป็นของตกแต่งมาจากต่างประเทศ
สนใจโซนไหนครับ พิมพ์หน้าต่างก็ว่า
ลูกค้าแต่ละคน
ได้ครับลูกค้าเชิญเลยครับ โซนซีมีลูกค้าเข้านะครับโซนยี่หกสาม
มาปุ๊บนะฮะออกเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเกรดกาแฟให้ให้ดูนะครับคุณภาพของกาแฟดู เป็นการดมดูกลิ่นแต่ละกลิ่นนะครับ ราคา มีแก้วต่ำสุดตั้งแต่ร้อยกว่าบาทนะครับจนถึง หลักหลายพันนะครับหลายพันเลยนะครับ หลายพันเลย ดูคุณกาแฟแต่ละที่เด็กๆก็มาเล่นทางเข้า เส้นเหนียวโหคุณชายเตอร์ดูคุณชายเตอร์ครับ ดูคุณชายทิกไปไหน คุณชายทิกไปไหน
อันนี้เปิดประตูมานี่ต้องอึ้ง
มัน ความสูงห้องโถงประมาณ ประมาณเจ็ดเมตร นะ เจ็ดเมตร ให้ใช้เหล็กสองเส้นดู ลูกค้ามีแต่เกรด ลูกค้า ด้านนอกวิวสวยมากครับ ลูกค้ามีแต่ระดับ พรีเมียม performance อันนี้จุดอะไรครับนี่
เบียร์ค่ะ
เบียร์โหดูที่กดเบียร์เพิ่งมาทางนี้ดู มีเบียร์อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเพียบเลยเห็นไหมครับ ใครคอเบียร์นะครับ หรูหรามาก เคาน์เตอร์บาร์ ไวน์ ไวน์มีราคาหลัก พันถึงหลักแสน มีห้อง วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี สวยมากครับ ลูกค้าครับลูกค้า ลูกค้าก็สวย ข้างบนนะครับชั้นสอง โต๊ะมีที่นั่งแบบนี้นะครับ มีสเต็กมีอะไรด้วยเนี่ย อ่อนแรงดี ตัวยายเนาะ
แต่ก็ส่งรูปให้ ได้แล้วเหรอ
หรือเมียสั่งครับ ยอดครับแค่นี้แหละครับ